เอาละฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยฮะ ส่งน้ำอีกแล้วครับ นี่ บรรยากาศวันนี้ส่งน้ำบัตรหวานครับ กี่ถังนะ วันนี้เปลี่ยนคันนะวันนี้ เฮ้ยวันนี้มากับบังเน็กฮะ น้ำดื่มตรีเพชร โอ้6 ถังเลยเหรอ บ้านละ6 ถัง อันนี้คือกินเบิร์ดอีหลีครับ วันนี้รถคันดำบ่มีขอกครับบ่มีสั่นเทิง เที่ยวเดียวเลย <laughs> เที่ยวเดียวหน่อยหน่อยกว่าเมื่อวานหน่อยกว่าคลิปที่แล้วครับคลิปที่แล้วเขาไปคันกระบะบอลเนาะไปกับไอ้บุตร รอบนี้มากับบักนิก <laughs> คนละคันครับคนละคัน รถส่งน้ำเรามี2 คัน3 คันครับ กำลังเก็บตังค์อยู่ทางนั้นเดี๋ยวเขาก็จะไปต่อครับตอนนี้อยู่ติดทางดำมาตะวันเลย ไปกันต่อครับ ตรงหน้ารถ
สวัสดีครับตอนนี้เรามาส่งน้ำนะครับ อยู่ บ้านผักหวานนะครับ
ดี
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าตรงไทยวินสุกรนะครับ เราลงข้าวหมูนะครับ
ก้อนเมฆสวยดี แบบไหน
เบิร์ดแท็กซี่ถังดูไม่ไง อันเจ้าว่าเบิร์ดนะ ไม่ว่าเบิร์ด กินเนี่ยนะ น้ำไฟแซ่บก็ดอก ดันดัน
เบิดวะ ไม่หมด <laughs> หลังนี้ไม่หมด
น้ำยังไม่หมดเลยครับเนี่ย
สรุปไม่หมดไปกันต่อครับ <laughs> ไปกันต่อครับ
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวผม
สี่ถัง สามถัง ถึงแล้ว สามถัง สามถัง ไป วันนี้เราช่วยฮะเมื่อวานไม่ใช่ช่วยพี่วุฒิ เออ เมื่อวานไม่ได้จับสักถังนะ <laughs> วันนี้จับหน่อยเดี๋ยวคนดูว่า มานั่งเฉยๆนะ <laughs> ไปขึ้นไปพ่อหนุ่ม ขึ้นไป โอ้อากาศดีมากครับวันนี้ ลมพอดีเลยแต่แดดฮ้อนแดดจัดไปหน่อยขึ้นรถไป ไปกันต่อ
นี่ครับต้องมาครับ
ส่งน้ำครับ ให้วินฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ทั้งหมดกี่ถัง โอ้เยอะเลย
10 ถัง หมด เอาวางไว้นี่
ไม่มีน้ำ หมดยัง หมดอะ เออ เราช่วยเฉพาะถังเปล่าอะ <laughs> โอ้แดด <laughs> แดดโคตรแจ่มเลย โอ้โหเมฆเป็นก้อนเป็นก้อนดิ <laughs> โดนเล่น
พี่หมากัดไหมพี่ หมากัดไหมเนี่ย
<laughs> ไม่กัดมันสวบมันกำปั้นยันจันใส่ตา <laughs> มันตีมันไม่กัด โดนกำปั้นมันเนี่ย <laughs> ดูหมาตัวเบ้อเร่อใช่ไหม <laughs> เออ <laughs> เดินอ้อมอะไรขนาดนั้น
พี่เอาด้วยถังหนึ่ง
<laughs> ไม่เอาถังหรอ
เดี๋ยวจะเก็บถังเลย
ลำบาก มันบ่มีสั่นเทิงครับ เลยต้องเก็บหน้ารถ แน่นติ๊ก แน่นติ๊ก เออ ดันเข้าไปดันเข้าไปเออ แก้ว
เอาเดี๋ยวเรา นิดหน่อย
30 40โอเค ไปกันต่อครับ น่าถ่ายไหม เยอะไหม กี่ถัง ต้องป้าออกไปก่อนฮะ อะไร
เที่ยวไปหางสอง
สอง อะไรมันไม่ออกหรือยังไง ยกไปแบบนั้นเลย <laughs> แบบใด
ก็หวังเลย ลองดู
<laughs> ออกยังไง
โอ้
ตายแล้ว ทำไมมันแน่นติ๊กเงี้ย ตาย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  ถังออกก่อน โอ้ แน่นเชียว เทไหมน้ำเทใช่ไหม อะไร เห่าจัง โอ้
เหลือ30 ถังจะไปบ้านไหน
<laughs>
ไปหนองปู
ดี อ่ะขยันเห่าด้วยนะ ยังไงพ่อหนุ่ม รู้จักกันเหรอ ขี้เหมือนขี้เกียจเห่าเนาะหมา
สั่งได้
<laughs> มันสั่งได้เลยมันกลัว <laughs> มัน ใจเย็นสิพ่อหนุ่มเห่าอะไรเยอะแยะ เงียบหา เออ <laughs> อะไร หมายันกล่องตัวนี้ <laughs> หมายันกล่องวะ
มันบอกไม่อนุญาตให้ถ่าย
<laughs> โอเคโอเคโอเคติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เรียบร้อย
มันบอกเดี๋ยว
หมดยังมันหวาน
มันบอกว่าหมาบ้านน้องหมอเห็นนี่นะเขิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดยัง สี่ถัง ไปกันต่อ หมดแล้วครับ เออวันนี้ทำงานเสร็จไปฮะ <laughs> เรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อยเหลืออีกถังหนึ่ง
มาส่ง
โมส่งไปแล้ว <laughs> ปิดคลิปหน่อยด้วย ส่งเราปิดคลิปหน่อยด้วย ไปแล้วครับ
ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ
<laughs> ไป ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย